กลับมาอีกแล้วนะฮะสำหรับวันนี้ เราพามาเล่น กึ่ง horror game ซึ่งเป็นอีเวนต์ Pangyaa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  Halloween ซึ่งฮาโลวีนมันก็หมดไปตั้งแต่สองวันที่แล้ว แต่มันเพิ่งจะมาจัดเมื่ออาทิตย์เนี้ย เป็นเกมให้เราเปิดประตูหาทางออกนี่เอง ในการเล่นแต่ละครั้งนะเราต้อง มีคูปอง ใช่แล้วคูปอง ซึ่งหามาได้จากการเล่น 18 หลุม ถ้าเป็นผู้เล่นธรรมดา แต่ถ้า คุณเป็น VIP เมื่อไหร่คุณจะได้รับสิทธิ์ในการเล่น 9 หลุมแล้วได้ คูปอง ในการเล่นแต่ละครั้งนะ จะมีประตูสำหรับคนใจแข็งกับคนขวัญอ่อน ปกติเราเล่นคนขวัญอ่อน วันนี้ service ให้เลย หลังจากหายไปนาน ในการ เล่นต้องใช้คูปองใช่ ตอนนี้เรามี4คูปองและอยู่ชั้นที่6ยังติด เอาละ เราต้อง เลือก ไปเลือกโดนกำแพงอีกอ่ะ เลือกไหม ประตูหนึ่ง โอ้โห ใครเอาหน้า GM มาใส่เนี่ย คุณรู้ไหมว่าคุณเล่นอย่างนี้ น้องสาวฉันเป็นโรคหัวใจ ตอนนี้ส่งเข้าโรงพยาบาลไปแล้ว อ๋อ ไม่ใช่ กลับมาเล่นคนขวัญอ่อนดีกว่าค่ะ เราเลือก บานไหนดี คิดหนัก ตอนนั้นเปิด บานที่4ก็ขอเปิด4ต่อไปเป็นบานที่1แล้ว 1หรืออะไรวะ ติด โอ้ ก็ยังดีไม่มีอะไรโผล่มา เสียงประตูน่ากลัว อันที่5เย้ ยินดีด้วย ได้รับคูปองน้องถุงด้วย เอาไปเล่นน้องถุงดำ รับไอเทมก่อน เหลือคูปองตั้งใบหนึ่ง เล่นคนขวัญอ่อนเหมือนเดิม เอาละ เลือก บานนี้ผ่านเว้ยผ่านเว้ย เสียงไพเราะสนอหูมากเลยตั้งแต่เสียง background เลยนะ เอาล่ะ ตอนนี้เราก็เปิดประตูไม่ได้อีกแล้วนะ <laughs> เพราะคูปองหมด ต้องกลับไปเล่น18หลุมอีกแล้ว ใครใจดีก็เติมให้เป็น VIP หน่อยก็ได้นะ เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย กว่าจะเล่น จบ18หลุมเท่ากับ1แมตช์ สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้แล้วกัน